เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เอี่ยมอ่อง อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนั่งเป็นประธานการประชุมพรรควันแรกนอกจากจะบอกกล่าวลูกพรรคเรื่องการได้พบทูตหลายประเทศแล้วยังได้เลี้ยวมาพูดถึงงานถนัดที่รับผิดชอบอย่างซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดอาการดราม่าจากผู้กำกับหนังสัปเหร่อที่พึมพำออกมาว่าซอฟต์พาวเวอร์หมายถึงอะไรกันแน่คุณหนูอุ๊งอิ๊งบอกกับที่ประชุมพรรคสรุปสั้นๆว่าซอฟต์พาวเวอร์อธิบายอย่างง่ายว่าเป็นอำนาจละมุนไม่ต้องใช้อาวุธหรือความรุนแรงแต่เป็นอำนาจในการชนะใจผ่านวัฒนธรรมอาทิช็อกมิ้นท์พอได้รับความนิยมในช็อกมิ้นท์ขึ้นช็อกมิ้นท์ก็ขายดีอันนี้คือวัฒนธรรมที่ถูกโอบรับโดยคนในประเทศแต่นี่เป็นเพียงภาพเล็กสำหรับซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังเกิดขึ้นเราต้องการผลักดันให้ global มากขึ้นโดยเรามี สิบเอ็ด สาขาที่ได้แถลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรผิดหรอกกับคำว่าอำนาจละมุนอะไรที่ว่าเพราะคำว่าซอฟต์แวร์ราชบัณฑิตยังแปลว่าละมุนพันเลยถ้าไปถามสวกวีรีไรอย่างนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์แกจะบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์หากจะแปลตรงๆคือไม้นวมแต่ความหมายจริงๆของมันน่าจะเป็นว่าภูมิพลังวัฒนธรรมอันนี้เล็กเลียบด่วนค่อนข้างเห็นด้วยกับคำของอาจารย์นวรัตน์นะแต่ที่สุดของที่สุดตอนนี้ไม่มีใครยอมเรียกขานด้วยภาษาไทยหรอกคงจะใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ทับศัพท์กันสถานเดียวก็ต้องรออุ๊งอิ๊งเธอโชว์ผลงานชิ้นโบแดงหนึ่งในนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยปีหน้าก็คงจะมีการเสนอกฎหมายรองรับองค์กรของซอฟต์พาวเวอร์ที่จะแข็งแกร่งกว่าองค์การมหาชนแต่นโยบายเรือธงที่ร้อนฉ่ากว่าว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็คือนโยบายเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่ทั้งนายกเศรษฐาและคุณอุ๊งอิ๊งเรียกร้องให้สสของพรรคช่วยกันตีปี๊บแต่จะตีปี๊บว่าอย่างไรต้องรอการแถลงของนายกในวันที่ สิบ พฤศจิกายนเพียงคนเดียวเล็กเลียบด่วนพยายามเรียบเรียบเคียงเคียงกระซิบถามสสพรรคเพื่อไทย สองถึงสาม คนว่าเขาโครงรูปร่างของดิจิทัลวอลเล็ตเป็นอย่างไรได้รับคำตอบเหมือนกันว่าตอบไม่ได้จริงๆเพราะนายกยังไม่บอกก็ว่ากันไปรอลุ้นระทึกว่าจะเปรี้ยงปร้างหรือโป้งจอดแต่ก่อนจะถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนก็คือวันที่ เก้า พฤศจิกายนนายกมีออเดิร์ฟร้อนตอน สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สิบเอ็ด หอยม่วงรายการพิเศษ Change for Possibility จากนโยบายสู่การลงมือทำจริง หกสิบ วันภายใต้รัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินแถลงผลงานวันที่ เก้า และ สิบ พฤศจิกายนเสร็จวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนายกของเราก็จะเหาะเหินเดินอากาศไปประชุมเอเปกในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนให้บิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนไปไปมามานายกเศรษฐานายกสูงยาวถุงเท้าแดงของเราที่ดูเก้ๆกังๆและพลาดพลั้งบ่อยในการพูดจาทำท่าจะตีตั๋วยาวเพราะสายข่าวแจ้งมาว่าคุณหนูอุ๊งอิ๊งต้องใช้เวลาบ่มเพาะบารมีอีกสักพักใหญ่ในขณะที่เศรษฐาก็ปรับตัวเข้าที่เข้าทางมากขึ้นด้วยความระมุนกว่าเดิม ถ้าไม่สะดุดขาตัวเองหรือก้าวพลาดจริงๆ รัฐบาลเพื่อไทยก็ลากยาวต่อไปเรื่อยๆ ทั้งหัวหน้าพรรคและนายกอยู่ในช่วงอำนาจละมุน ใครเสียมให้ระแวงให้ทะเลาะกันช่วงนี้เสียเวลาเปล่า ไม่เชื่อไปถามคนป่วยชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจกันได้